นาทีนี้ใครอยากพบเจอคุณเหลือเกินขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะแปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเดอะมูนพลังงานของคนราศีมีน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ ขยันอดทนตั้งใจนะคะ คิดมากคิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ระแวงนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใคร บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกของความไม่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่กังวลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึงกังวลไว้ก่อน กลัวไว้ก่อนนั่นเอง ไม่ชอบอะไรที่แปลกใหม่ท้าทายนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่สม่ำเสมอเดิมๆ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ชอบอะไรที่หวือหวาแปลกใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณจะไม่ชอบนั่นเองนะคะ มีความอดทนอดทนมากๆ เวลารักใครก็คือทั้งรักทั้งอดทนทั้งยอมนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีความไม่มั่นใจนะคะ หากว่า มีความสุขหรือว่าคนที่คุณรักนะคะ ดูแล take care สนใจคุณมากๆ คุณจะมีความสุข คุณจะยิ้มได้เต็มหัวใจของคุณมากๆ แต่หากมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะคะ คุณจะสังเกตได้ คุณจะจับพิรุธได้ไวมากๆ แล้วถ้าคุณจับพิรุธได้นะคะ คุณจะไม่ไว้ใจอีกเลย แล้วก็คุณจะเหมือนกับอยู่กับความระแวงความระวังตลอดเวลาเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยากพบเจอคุณที่สุดในเวลานี้นะคะ ในนาทีนี้เขาคือใครนะคะ ใครที่ในนาทีนี้เขาอยากพบอยากเจอคุณที่สุดนะคะ ขอไพ่บอกที เจ็ดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Temperance พลังงานของคนราศีธนู เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบ มีความใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป ตัวเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะชัดเจน แต่ว่าระหว่างคุณกับเขาก็มีความสนิทสนมกัน หรือว่าคุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา แต่ว่าตัวเขานะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล อยู่ห่างไกลกัน แต่บางคู่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันก็คือความสัมพันธ์เหมือนกับ ไม่แน่นอน ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ในตอนนี้คุณก็คาดเดาเขาไม่ได้ว่าเขารู้สึกยังไง หรือว่าเขาจริงจังกับคุณมากมายขนาดไหนนั่นเองนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่มีแบบแผนในตัวเอง ใจเย็น นิ่งเงียบนะคะ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ แต่มีเสน่ห์จากความนิ่งความเงียบ จากการคาดเดาค่อนข้างยากนะคะ แล้วความมีเสน่ห์ของเขากับความนิ่งเงียบของเขาทำให้ตอนนี้คุณกังวลใจ คุณว้าวุ่นใจว่าเขาคิดกับคุณยังไง เขาจริงจังกับคุณไหมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงอยากพบอยากเจอคุณเหลือเกินนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงอยากพบอยากเจอคุณเหลือเกินนะคะ ทำไมเขาคนนี้ถึงอยากพบอยากเจอคุณเหลือเกิน เพราะอะไร สองถ้วยนะคะ ความรักนะคะ หัวใจของเขา ความรู้สึกของเขา ผูกมัด ผูกโยงไว้กับคุณ คุณคือคนที่เขารัก แล้วก็เป็นเพียงคนเดียวด้วยนะคะ พลังงานของสองถ้วย คู่แท้เนื้อคู่นะคะ ทวินเฟรม คนที่เขารัก ศีลเสมอกัน หัวใจตรงกัน แม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจ บุคลิกมีความแตกต่างกัน แต่ว่าความรักที่มีให้กันไม่ได้ต่างกันนั่นเอง คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณนะคะ อยู่ห่างไกลกัน อยากมาพบ อยากมาเจอนะคะ พลังงานของการเดินทาง พลังงานของการ take action การแก้ไขด้วยนะคะ หากมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มองกันคนละมุม มีความไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจกัน ก็เป็นการแสดงออก การปรับใจ การรับฟัง การพูดคุย การอธิบายนั่นเองนะคะ แล้วก็หากอยู่ห่างไกลกัน ก็เป็นการเดินทางการมาพบมาเจอ พลังงานของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าความใกล้ระดับความใกล้ความไกลนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ไกลกันมาก สามารถมาหากันได้บ่อยๆ แต่บางคู่ก็อาจจะไกลกันไปเลยนะคะ คนละจังหวัด คนละประเทศเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ใจร้อนนะคะ จริงจัง ตั้งใจ แน่วแน่มากๆนะคะ ที่จะ ที่จะมาเพื่อพูด เพื่อคุย เพื่อเคลียร์ใจ เพื่อ เพื่อมาพบมาเจอกับคุณนะคะ เอาจริงเอาจังมากๆ ออกเดินทางมาแล้ว แล้วก็มาด้วยความใจร้อน ความร้อนรน ความเร่งรีบด้วยนะคะ โดยเฉพาะหากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเนาะ ก็คือมาหาเพราะว่าอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ใจกันนะคะ ยิ่งหากตอนนี้คุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าลังเลในหัวใจมากๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะคะ ความสัมพันธ์เหมือนกับมีความไม่เข้าใจนะคะ สิ่งที่เขา ต้องการก็คือการเคลียร์ใจ การอธิบาย การพูดคุย การปรับใจนั่นเองนะคะ The World นะคะ โลกทั้งใบของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียวนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือการอธิบาย แสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณกับเขาจะผ่านอะไรมา คนที่เขาเลือก คนที่เขารักก็คือคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ดูแล take care ใส่ใจ ความรัก ความอบอุ่น การเข้าอกเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจอาจจะไม่ใช่เพราะเหตุผลอย่างเดียวด้วยนะคะ แต่เพราะความรู้สึกของเขา เขาแคร์คุณ เขาห่วงใยความรู้สึกของคุณ เขาไม่อยากให้คุณเข้าใจเขาผิดนั่นเองนะคะ คนที่อยากพบอยากเจอคุณเหลือเกินในตอนนี้ เป็นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ บางคู่เป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน มีความคิดถึง ไม่ได้พบเจอกันมาสักพักแล้ว จนคุณรู้สึกหวั่นไหว คุณไม่แน่ใจ คุณเริ่มจะคิดมาก คุณเริ่มจะกังวลว่าเขามีใครคนอื่นหรือเปล่า เขานั่นเองคือคนที่อยากพบอยากเจอคุณนะคะ แสดงออกให้คุณได้เห็นว่าคุณยังคงเป็นคนสำคัญที่สุดในหัวใจของเขา ไม่อยากให้คุณกังวล ไม่อยากให้คุณร้อนรนร้อนใจนั่นเอง แต่หากว่าอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน คุณไม่ไว้ใจเขา พลังงานที่ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับความไม่ไว้ใจ ความไม่แน่ใจ ความกังวลใจที่เกิดขึ้นจากความหวั่นไหวในความรู้สึกของคุณที่มีให้ต่อเขา กลัวเขาจะไม่รักคุณ กลัวเขาจะมีคนอื่น กลัวว่าเขาจะปันใจให้กับคนอื่น กลัวว่าคุณจะสำคัญไม่เพียงพอ ไม่มากพอสำหรับหัวใจของเขา เขานั่นเองคือคนที่ตอนนี้นาทีนี้เวลานี้อยากพบอยากเจอกับคุณที่สุด อยากพูดคุยอธิบายเคลียร์ใจ แล้วก็แสดงออกให้คุณได้รับรู้ มีเวลาให้กับคุณที่จะได้ดูแล take care นะคะ พูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ